สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัฟฟู ชาแนล นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ลมเนาะ ลมพัดเย็นเอื่อยๆมา เหมือนฝนจะตกนะ เอฟ ซี เพราะว่าผมมายืนอยู่ตรงที่นี่นะ เอฟ ซี ตามตำนานเขาเล่ากันมา เล่าขานยาวนานกันมานะ เอฟ ซี พอดีพูดถึงเรื่องนั้น เรื่องนั้นนะปั๊บ ฝนลมก็เกิดพายุนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ แปลกไหม เอฟ ซี อ่า ลมพัดต้นมะพร้าวไวๆเลยนะครับ นะฮะ ผมก็จะมาให้ดูอีกฉากหนึ่งนะครับ นี่ ในตำนานเนาะ โอ้ เข้ามานี่ขนลุกเลยนะ เอฟ ซี อ่า ก็จะเป็นฉากของ อ่า อุ้มลูกนะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่า หนีหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เนาะ ไปด้วยกันก็มีพ่อแม่ลูกนะครับ ได้ยินเสียงฟ้าเสียงฝนไหมฮะ ฝนฟ้าร้องมาแล้วนะครับ อือหือ เนาะ นั่นนะครับ แล้วและอีกสองนะครับ คือพระหรือเปล่านะครับ มองดูเนาะ ก็จะมองบรรยากาศหรือเปล่านะฮะ อ่า นะครับ นี่คือพญานาคนะครับ เอฟ ซี อืม นี่ ฝนฟ้าก็มาเลยนะครับ พอผมเข้ามาที่นี่ มันเกี่ยวกันไหมนะฮะ อันนี้ครับมี อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยฮะ แพะหรือเปล่านะฮะ อ่า มีอีกนะครับ เอฟ ซี นะฮะ มีตัวละครอยู่ๆนะครับ มีตำนานใช่ไหม มีเยอะอยู่นะ นะครับ ก็จะมีนี่ด้วยนะครับ นี่กระรอกนะ เอฟ ซี นะครับ มองดูกระรอกสีขาวนะครับ เอฟ ซี ในตำนานเลยก็มีกระรอกนะฮะ เนี่ยนะครับ กระรอกสีขาวกำลังมองดู คือเป็น เอ่อ ในตำนานเนาะก็มี อ่า พระธิดานะครับ อ่า นะครับ สภาพแปรปรวนมาแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ก็ดูคนรักเนาะนะครับ คนรักอดีตชาตินะครับ อืม ผมก็ลืมชื่อได้แหละนะฮะ มองดูคนรักในอดีตนะครับ ก็เกิดในปัจจุบันนะ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะครับผม อืม ขณะนี้ลมฝนกำลังมานะครับ พายุกำลังมาเลยนะฮะ ดูดิครึ้มมาแล้วนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็หลบฝนก่อนนะ เอฟ ซี นะครับ ฝากหลบฝนก่อนนะฮะ